เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่ทานับถือพุทธศาสนามาจ,จนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่ได้ไปที่อื่นๆซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหงุเสียดตาแต่ถ้าออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆนั้นเราจะรู้สึกหงุดหงยดตา เพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยมันก็ไม่ฉีดอะไรกับสัตว์เราจะเห็นได้ว่าศาสนาเ,นเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทางด้านจิตใจและกิจยาความประพฤติมารยาการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒนธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากเพื่อศาสนามารยาของคนไทยจึงรู้สึกว่า เอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมรญญาที่นิ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จักบุญจักคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ต้องนึกถึงว่าเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากเพื่อศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก็เกิดกับว่าคุณง่ายๆว่างมันเลย คือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระแม่เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลําดับลําดาส่วนมากก็เป็นลูกพระมาคือยามายาที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกศิษย์พระลูกก็เป็นลูกพระและต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้าข้าวกัน,นก็เป็นชาวขึ้นมาอย่างดีด หรือเป็นลูกของพุทธกิากยอาการที่แสดงออกคือหน้าดูน่าชมนั้นต่อมาจากคนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไปโดยลำดับลำดับกิยาอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆที่นอกจากบางไทยอ,อกไปแล้วมันก็แปลกหูแปลตาไปเลยก็ยึดออกมา ะครเข้ากันบางอย่างก็่าเป็นค่าสิทธิ์ต่อตนเองโดยที่เจ้าตัวเขาเ้าใจาเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าสิทธิ์ต่อของดั้งเดิมตอนอย่างนั้นก็มีอย่างทุกวันนี้มันเข้ากันหมดนี่คาว่าพุทธแท้ต้อไม่ปรากดแล้วแม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจที่เปลี่ยนแปลงก็ะพรบหน้าของกิเลส ก็มีความอยากรู้อยายกเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาหูจมูกท้งงายมันก็ต้องเป็นไปตามน,านั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้วพอยิ่งติดยิ่งผันแน่ยงง่ายซึมซาบทะลุได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเขาถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจนั้นมันก็เลยเสยไปเผยไป ผลทุท่าก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์กดถ่วงความจเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไประเยนี่มันเป็นไป,นปขนาดนันแล้วอย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันท่าศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรกาในไหนแม้แต่ครั้งพุธการก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเรา สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีข้ามีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ก็ลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นจะนีมีจำนวน,นมากเขนา,นาก็มีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยนลล้ำหนัศาสนาจะมีพระมหากษตริย์ก็ไม่มีนะถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญปรนะชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่ออกมาออกมาจากพ่อจากแม่นะ และพ่อแม่ก็ม่ความสคัญยิ่งกว่าประชาชนมาไปคนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสาคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสําคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนกระตันดูคนไม่มีความสาคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสา์ <c oughs> คนที่ว่าถือความถือประชาชนเป็นสาคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญน่ะมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่าประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญเห็นศาสนาขึ้นดับกางการวายใจให้เป็นของดีของประเกิดขึ้นเดิมดับี้ว่านเป็นของสำคัญศาสตร์เขาก็มีหัวหน้าคือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆ ถือว่าสิ่งที่กำๆังต่ำว่าเป็นของดีของประโยชน์ยิ่งก,กว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนรุ่งไปหมดรู้ี่อย่างโดดไม้จากเวียงจันทร์ข้ามมาเมืองไทยแล้ววันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชนเมื่อเพื่อประชาชนประชาชนโดดนี้ทาไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่แล้วก็จะ,ะชาชตายประชาชนต้องโดดหนี ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนจึงเป็นอย่างนั้นเราพี่าราสิมันเพื่อใครเท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าสาธารณธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนี้สัตว์โลกผ่านฟังสิไม่เรียกประชาชนที่เรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตว์ดิบสานก็ให้อภยัย ให้มีสิตเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจงกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศาสานาธรรมนะดิแล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสําคันแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เพราะว่าศาสนาให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทําลายที่ดูใครจะให้สิเสมอภาคให้ ความสม่ำเสมอเห็นความสําคัญของก,การละกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสาคัญเพียงเท่านั้นแล้วทําลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตัวไม่ได้ฆ่าคิดหน้าคิดภาเยเลยโดยมีความเมตตาตานีอะไรเลยนี่เ,ลเลหลือประชาชนสํคาคัญอย่างน,นี้หรือสาคัญในทางตายตอนนั้นดีแลยสาคัญในความร่วมเย็นเป็นสุดนี่เ,เรื่องของกิเล่มเป็นอย่างนี้คลิดกับเรื่องของธรรม ครจะเสษสารปั้นรอว่าดีขนาดไหนก็เถอะขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลําดับลาดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นามาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่าเพื่อตามเจตนานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้ไงศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งของพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารการเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึ้งการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ยังไม่รู้ยังสาภาวะกครยังสอนมาด้วยมาราย,ยาสอนโดยการ,กรแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับธรรมดา นี่งไมขัดกับหลักศาสนาหลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตุปัทฐานังปุตตาราละกสังกหะให้อุปธรรมปฐาภิเษลวิดา,ามันดาผู้บังเกิดกล้าของตนทม่มีความเมืเ่อยเป็นสุญญ่ย้ายเกิดความกระทบกระเทือนันใดที่เป็นการอกท่ามพนาจิตใจแล้วการสงการสงเคราะห์ภรรมาบุตร กุฎารดาลักษณ์ข,งของมมีการสมค์บุตรภรญยาหลักใหญ่ก็มีตรงนี้ศา,าสนาไม่เป็นของสำคัญแนละ้วมันก็หมดความหมายแล้วมนุษย์เรากลัวจะไปเจ้าแย่งเอาหางก็มาใส่ที่แล้วสุน,นัขก,ก็จะเดือดร้อนอ่าไปแย่งหางมันมันก็หวงที่ไปแยงหางเีมันกัดออกล้วหาสุน,นัขมันทํา ตัดตัวเองจะได้ฆ่าสุนั์หน้าอีกนี่ในแรเกิดฆ่าสึกินไปจนกระทั่งุูน,นั์ไม่เดือดร้อนน้งแต่มันนี้ตลอดสุน,นั์นก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็จะไม่มีจะจะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไมานา่นด้ก็ไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาที่หางเขาก็เพราะเชื้คได้เขาหัวหง่วงกัดเขาบ้างพอกัดพอวิ่งหนีเขาก็กาาากาวิ่งหน,งน,นีตัวลวมก็โกรธรือเจียดแค้นนะเขาก็ตามฆ่าศูนย์หน้าเลย มันจะเป็นยอย่างนั้นเราเห็นน้าชาัดเจนเรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรมมันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันเราฟ้ากับดินเลยพระพุทธเจ้าถึงสอนสอนด้วยความเมตตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีเห็นมีสมบัติเงินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตัวนั้น ไม่ล่วงล้ำไม่ให้ติดสีดบบังคับซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียเดเบียนไม่ทำลายหเห็นความสำคัญของตั้งตัดทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะอนไปหมดหน,หนี่กระปุตทุกหนศาสนา ธรมหากัตา์เป็นของสำานญนึมงบ้างย่นเข้ามาภ้ายในจิตใจของเราศาส,สนาอยู่ที่ไหนอะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ทุกวันนี้ ใครจะเป็นผู้รื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเราและศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มจมชิดหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มีมีแจะส่งเสริมรักษาเพื่อ่ครเดียวหือรักษาตัวเรานั่นแหละ ผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจสรุปลงแรกจริงว่าใจเท่านั้นที่ควรแก่ศาสนาธรรมและเป็นผู้จะได้ผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิบัติ ตามที่พระอ,องค์ท่านทรงสั่งสอนก็ได้รับความวร่่มเย็นเ็นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อยตามกําลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเราแตพาะอย่างยิ่งการอารมณ์ทางหน้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแหนงแสนงอนเป็นตัวพิษตัวภัยเพราะกิเลสยุแย่ก่อกวรอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสก,กับรักที่ทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่ ยุดยแย่ก่อวรให้แตกให้ทำลายให้เล่าให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้นเอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่ก่อกวนพวกนี้จริงไม่จริงไม่สาคัญขอให้ยุได้แย่แต้เล่าก็เป็นคนหูเบาน่จิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบาเชื่อเข้าไปเรื่อยๆเหลือร้อนวุมาทนายก็ไม่มาคำนึง ไม่บวกไม่ลบดูผลที่เกิดขึ้นจากการดูแย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความดูแย่นั้นบ้างมันไม่ยอมเห็นเนี่ยร้อยตามเข้าไปร้อนตามเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราหรอร้อนเพราะเหตุอะไรอย่างมากก็บน่นมั้งบงหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในสิ่งนี้ถ้าไม่พ้นดูสาเหตุในสิ่งที่มันทาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องรูแย่ก่อกวนอยู่ใน้วนี้นอกจากตัวสําคัญที่ แทรกอยู่ภายในจิตใจแล้วเป็นเจ้าอำนาจบังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไรการปฏิบัติธรรมจึงเป็นยาสำคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสำคัญนั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำนับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภัย ข้อจีดจังหายไปโดยลำดับ,บก็ยอมได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไรขับไล่ตัวพิษตัวไผ่ใจก็มีความสงบลมเย็นท,ทั้งที่เราไม่เคยเลยตัง้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะ เราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวันคือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านบุ่นวายประจําจิตจิตทั้งดวงเลยเป็นทิ่ก่อไฟอเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองใช่เตารีดก,ก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายก็อยู่ที่เตาใสนั้นเพราะไฟที่เหลือสันหาอาสวะมันเผาโรวนจิตใจอยู่ตลอดเวลา สถานที่นั้นเลยเป็นกองเพิงไปทั้งกองอมไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อได้รับการอบรมเข้าโดยลำนับนีกิจตะทอนาเป็นสำคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำนับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะหน้าแห่งตปธรรมเป็นเครื่องแผ่เ่า ใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวายใจที่เป็นเหมือนกงหันก็คอยหยุดความหมุนติวต้วๆนั้นนิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่เป็นเครื่องเทียบกันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมา แล้วก็มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไขเรื่องอับดับสิ่งนั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลำดับลำดับจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่ยอมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้ เพราะการภาวนาะเพราะการบังคับจิตด้วยสติเป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ต่อยให้จิตคิดแต่หาสิ่งที่จะก่อควนตนเองหรือมาเผาหล่นตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบาย เห็นความสัมพันธ์ของตัวขึ้นมาแล้วศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอัตลักษศรัทธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทำก็าตามแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏเรื่งนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากจะพยายามยิ่ง ขึ้นไปโดยลำดับจนให้เห็นผลเช่นนี้แล้วยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่านี้ไปโดยลำดับเท่านั้นสุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเพียพรพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความําคญนั่งหมายหรือรูปคำคำเพราะความไม่แน่ใจเพราะความสงสัยเพราะความส่อแสงโดยความเสื่อสาของเราแต่ก่อนที่มันมีหลักมีเกณฑ์มันก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลัก ยึดอันดีแล้วที่นี้เรากับโลกเรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามานะทีนี้ไม่ค้าขาวกันไปเสียหมดจนกลายเป็นไฟทั้งกองภายในหัวใจเมื่อจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สบายานั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบร่มเย็นภายในจิตเดินอยู่ก็เย็น มีความรื่นเริงบันเทิงในธรรมโดยไม่มีความโศกเศร้าหงอยห้อยเข้ามาแทรกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอ,อ,อย่างอื่นนั่งอยู่ก็าภาวนารื่นเริงบันเทิงแต่กอับอกลับธรรมคือความสงมบเปลี่ยนใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัตเป็นธรรมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดไปจักใจย่อมมีทางเลือกเทนได้ พื่ออำนาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเยียนใจนั้นเป็นฐานสําคัญอันหนึ่งหรือเป็นสักขีพยานให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่วแตเพราะย่างยิ่งจิตเป็นของสําคัญเรพยายามปัดเ่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแวดนล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาก็าโดยลัยาไงก็ม เรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเองจนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลํหนับลํหดักรู้เรื่อง,องตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มากเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกันแต่ก็ยิ่งมีความขราดัผ่าเผยกำหนดเข้าภา,ายนในจิตใจนี่อันสว่างโลกเลย่างเบากับเบา เหมือนระหว่างเบาไปทั้งทั้งร่างกายเนี่ยความจริงก็ค,คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่หนักอึ่งเหมือนภูเขาดังที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นเริงมันถึงวันคืนปีเดือนผ่านไปก็ไม่ควรจะสนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจะะรารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้จเจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขจัดแง่งสิ่งที่จะทา ให้อักเฉาเบาปัญญาแก้ไขไปโดยลำหนะักอีกก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยองค์อาจก้าหารขึ้นตามความเพียนตามความพยายามตามความส่งเสมออยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงละทีน,นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยลากว่าไปอย่หน่นอาวากาศาีนี่งเพราะจิตมันสูง จิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิตที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเพียรของตอนอยูอ่ที่ไหนก็สง่า่าเผยดูสินี่แผลเห็นเห็นประจักษ์พันธุ์จิตปัญญาพิจนารณายู่โดยลําดับในสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาทางหูทางจมูกทางยิ้นทางกาย แต่ไข่ถอดถอนหนอกเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลำดับขาดไปโดยลำดับเท่าไหร่ผมสุดท้ายก่อนแยกอูเอสียงกินรถเครื่องสัมผัสเขาแยกออกจากได้จากกันได้อูบเวทนา,าสานัญญาทั้งฐานอิญาณก็แยกจากกันได้ได้วัญญาจิตกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกัน,นออกได้ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยก เหมือนมีอะไรแที่จะแยกแล้วกับเป็นยอดแห่งจิตยอดแห่งธรรมแสนสบายนี่ศาสนธรรมเป็นยังไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจทางศาสนธรรมเนี่ยเป็นเข็มทิศทางเดินให้กล้าเข้ามาสู่ธรรมะปีปคือความสว่างสวัยอันมืยสุขผุดผ่องภายในจิตใจ ซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วยมูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละเรียกมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสดดวยกันทับถมกันจนมองหาใจไม่เห็นกลายเป็นใจไม่มีคุณค่าเห็นถึงนั้นที่นี่ว่าเป็นคุณค่าไปทั้งหมดหลงโลกหลงมิศาลหลงจนเป็นบ้าทั้งสดทั้งร้อนมันมีเต็มแผ่นดินเลยล่ะเราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพยา มันเป็นบ้ามนทุกแห่งทุกหนโลกมันร้อนก็ร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์คัหนเองมันไม่ยอมเดินไปแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาดแต่มันกลับเดินไปด้วยอำนาจของที่เหลสอทันหาวิชาปิดมือพิดปิดตายไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อํานาจวาสนางคนเดินเข้าไปกดขี่บังคับโลกทั้งโลกมันร้อนทั้งหมดคนไม่รู้ภาษีภาษากระร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้น เพราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนเฉลียวฉลาดอํานาจมากเลยมันร้อนไปหมดเนี่ยน่าเศราดูนี่ยความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจของเจเล็กกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งธรรม มันฝุกกันขนาดนั้นแม้อยู่ในจิตดวงเดียวกันของเราระยะที่มันเป็นเป็นบ้าไปสุดๆร้อนๆนั้นกับเวลาที่เวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็นนะ่ขาขยะกขยงในตัวเองนี่แล้วพูดถึงเรื่องบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่ติดตามสรุน้ทางเจอโนกมันนเงันอยู่ตามถนนทาง แ้อยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพยาเป็นต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหงนั่นและบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทําความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายไก่คกองด้เลยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงบ้าเพื่นพันบ้าอํานาจบ้าถานาบ้าความวิวิชานโลกมันน้อนเพราะบ้าประเภทนี้บ้ามองดูเหตุดูผลบ้าความอยาก อยากใหญ่อยากโตอยากคร้อโลกครองสงสารทั้งทั้งติดป่าชชาติติดกับตัวก็ไม่มองดูบ้าลืมตายนี่มันทําให้โลกมันร้อนแต่พี่เจนาความตายละว,วันสนักสองหนเท่นั้นกน็พอจะมีเบรกห้ามร้อบบ้งงั้นโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้างพวกเราผู้ประพฤติปฏิบัติมั้นจึงควรให้มีทั้งหันเร่ง คือเร่มต่อความภาาเพียรเพื่อจะสังสมคุณงามความดีให้มากมูลขึ้นโดยลำหนักหมุนพมาลายไปตามเ็นทิศทางเดินแห่งธรรมที่ท่านทรงสั่งสอ,งอนไว้เบรกหรือยับยั้งในสิ่งที่เห็นว่าไม่ดีระว่างนีนนเดเนินไปด้วยความปลอดภยัยก็ไร้ทุกข์ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับใคร ความปลอดภัยร่าทุกข์แล้วก็เป็นความสุขใครเป็นผู้รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสําคัญตอนนั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกข์แก้ทุกข์ให้หมดสิ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือแต่ทารุนร้วนภานาจิตใจนั่นแหละท่านโลกเย็นเย็นตรงนั้นเย็นจิตบุคคลผู้นั้น หงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบายตายก็ไม่ต้องมาห่วงมาายกับซากกับศพต้องเจ็บวิ่งต้องเข่าจะเจ็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําตพให้เราดีๆทำให้มันดีก็อะไรคนตายทําให้มันดีในขณะที่เป็นอย่างนี้มันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญเลยผมร่างกาย เป็นของทิ้งแล้วมันถึงตายมันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งทิ้งสลัดทิ้งกันลงไปแล้วมันจะไปห่วงปใย,ยอะไรกับกระดูกทราบผีตายยังไม่เห็นทั่วทงมันหรือหรือขนาดเน่าเสียอไปแล้วยังไม่เห็นทั่นทั้งมันหรือมันทุกข์จนถึงที่สุนแล้วไปต,ตายจนเน่าเสืยอไมไปเห็นไปห่วงอะไรมันอ,อีกห่วงตัวจิตนี้ ที่จะไปะหากาะพบก่อชาติหาจับจองต่าทางหงตัวนี้สร้างกุศลธรรมมาลงที่ตัวนี้ให้มีความเฉลียวฉลาดทันกับคลมายาของจิตอาสวะน,นีเหตุเห็นผลกับตัวเองโดยลําดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องเป็นถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มที่ ัมก็บอเราเป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธะแปลว่า,า,ร,ารู้พระพุทธเจ้าก็หมายถึงผูงร้รู้ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเราต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์นี่าศาสนาพุทธเราก็ถือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิ่งที่มันเที่ยวกข้มาเกี่ยวข้องภายในจิต พยายามแก้ไขโดยลำดับเรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเย่าไม่เอามาเป็นอุปสรรคพิจารณาให้มันรอบไปหมดเป็นกับตายมันก็อันเดียวกันเนี่ยระหว่างก็ธาตุอันเดียวกันจะตื่นมันอะไรเรื่อเกิดเรื่องตายตื่น,นอะไรรู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นหรือรู้ตามความจริงแล้วจิตก็เป็นความจริงจิตไม่ตื่นเต้น กิจรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกิตพอตัวถึงมังพอแล้วก็สบายหายรู้แยากก่อกวนตนเองเท่านั้นอารักเอว